นี่ทำไม่ได้
อะไร โอเค stream live ละ กดได้นะ ไม่ได้นั่นคือต้องซื้อ
มันไม่ได้ซื้อนี่มันบอกว่านี่ฟรี
เข้ารวมกลุ่มก่อนไหม
บอกเขากดตัวอื่นมาให้ซื้อ
ก็ตอนนั้นต้องเข้ารวมกลุ่มแหละ ลองกดตัวแรกดู ตัวเนี้ย เห็นไหม บอกแล้ว ลองพิมพ์ในแชทดิ
อืม เอ๋
สวัสดี
โอเคเสียงมาแล้ว ชื่อตัวละครอะไรเมื่อกี้นะ อ๋อต้องซื้อจริงด้วยเถอะ โอเค มาสร้างห้องเลย
เอา
โอเคไหนอันไหนตัว อันไหนอะ
คู
<laughs> เขียนห้องเลย
โดโม คูโดโม คูโดโม
โคดู ไหนอะ อยู่ชั้นเบอร์เขาไม่ได้ ไม่รู้คนโมตัว
ข้างล่าง
อันนี้ อยู่เซิร์ฟเดียวกันหรือเปล่า อยู่เซิร์ฟไม่ได้ตัว ลองดีดู
เนี่ยเบอร์เซิร์ฟนี่มีแค่นี้เองก็ถึงเซิร์ฟไหนมันก็
เอ้าเราจะไม่ได้เข้าตังพ่อ
เข้าตามตัวอะไรกดออกเกมเข้ามาเองเบอร์
ไม่นะเขาไม่ได้เข้าใหม่นะอยู่เซิร์ฟตลอดนะ ไม่ เชี่ย เดี๋ยวก่อนแล้วกัน สงสัยเซิร์ฟพ่อเต็ม แข่งตัวแล้วไหมเนี่ย <gasps> นี่ตัวละครเปลี่ยน24 ชั่วโมงเลยเหรอวะ เดี๋ยวดิโคโนโมอ่ะ โอเคโคโนโมโคโนโม เนี่ยเห็นไหมมีแค่นี้เยอะ โอเคเข้าไงเข้าร่วมเนี่ย ไม่กากเขาเล่นตั้งเยอะ เข้าไปตีกันอยู่แล้วเนี่ย โอ้นี่นะเข้างี้โอเคโอเค ขนาด
1 8
1 8 อัน 1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6 7 8เน็ตไม่ดีเลย แล้ว ไอ้น้ำที่โคโนโม เกมเล่นไงก็ไม่รู้
โคโดโม
ไม่เห็นตัวงี้เลย
โคโดโม
เกมมันน่ากลัวมากเลยนะดูภาพมันดิ ก็ไม่ค่อยชอบเกมภาพเท่าไหร่ มึนหัวแต่เล่นไปก่อน ตัวมาเป็นงี้เลย
ไม่ดูความคิดเห็น
โอเคได้เลย
ไหนอะ
เนี่ยเกมมันอย่างงี้เมื่อกี้มันผ่านมาแล้วไง
เข้าสู่
Oh man, I love this song. Turn it up.
โอ้อะไรนะตัวอ่านดิขี้เกียจอ่านซับ
Jake, it's already loud enough. My ears are ringing.
ลิซ่า
That's how you know it's good.
แล้วพ่อแม่เราไปต่อ เราเป็นลูกคู่แฝดมองหน้าเขา สิ
How you know you're losing your hearing at 35.
ข้างๆตัว ฮัลโหล เห็นไหม
Worth it.
เชื่อ
Come on. You gotta admit they just don't make music like this anymore.
ทำไม
The song came out last summer. They're literally still making music like this.
เสียงมันคนละทำกันวะ
Yeah, but one day, songs are all gonna go downhill.
Imagine robots making music.
รอเป็นเกมเนื้อเรื่องตัว
That's the dumbest thing I've ever heard.
นี่หันเลยอะ แต่ตัวเขาไม่หันนะนั่นคืออะไรมันจะมีบอกด้วยวะเนี่ย
Mark my words, Lisa. One day, music's just gonna be made by robots, and we won't
เกมเกี่ยวอะไรไม่เข้าใจ
know any better.
แต่น่าจะหนุกอยู่แหละ
And next, you'll tell me they're gonna make phones that you can carry around in your pocket.
นั่งฟังไปก็ได้
Now that would be cool.
อันนี้พ่อแม่เราจริงๆใช่ไหม
Speaking of phones.
โทรศัพท์
Hello? Wait, what? What do you mean accident?
อุบัติเหตุ
Is he okay? Which hospital? Oh my God.
แม่พ่อ
Okay, we're coming.
What happened?
เกมเดี๋ยวนี้ก็เป็นเนื้อเรื่องแล้วนะโดนบอก
It's my dad.
ก็เบื่อเกมเนื้อเรื่องแล้ว
He got into a motorcycle accident and he's in the hospital.
ยอ
This is all your fault.
What? How is this my fault?
You bought the motorcycle, Jake. You caused this.
You bought the motorcycle, Jake.
Yeah.
เสียงดังมากเลย
Oh, come on, Lisa. He wanted one. He used to ride all the time.
Yeah, 40 years ago. He also used to play football. Should we have signed him up for the NFL too?
I told him to take it slow. He said he'd just ride it around town.
เห็นหน้าแม่ตัวเองไหม
Oh, right. Because my dad is so good at taking things slow.
Well, he made the choice to ride it. That's not on me. All right, Lisa and I are going to drop you kids off at the house.
Don't forget, you still have chores to do. There's a note on the fridge.
เป็นเกมไม่เล่นเกมเหมือนแม่ เล่นเรื่องแล้วแต่ไม่ชอบเป็นเกมเรื่อง เอาผ่านมาแล้วโอ้เรื่องผ่านแล้ว
All right, we are home.
ลงจากรถได้ยัง
จะลงแล้วมั้ง นี่ออกรถนี่ออกแล้วเนี่ย ไม่ตัวอยู่ไหน
ทราบเลย
ไม่กากเนี่ย
ล็อก
ไม่หาอะไร นี่ไปเคาะบ้านคนอื่นอีกมีไฟฉายไหมมองไม่เห็นเลย พ่อแม่เราไปทิ้งเดียวมันแล้ววิ่งตามได้ไหม
ต้องวิ่งเข้าบ้านเลย
ฮะเข้าได้เหรอ ไม่กล้าความทำยังไง
เขาไม่เก็บ
อุ้ยตกใจไอตัว สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ในบ้านกูล่ะ กูมองไม่เห็นเลยตอนนี้
เป็น
ไม่รู้ชื่อ
นี่
มันได้เข้าไงอ่ะ
เออ
เป็นเกมไหมคอนโดเป็นเกมไหม
ต้องคนตาลง
มันจะโอ้
ไม่มีใครเล่นแบบ หากุญแจบ้านแล้วบอก
ใช่ มันแล้วใครมันแล้วจะเอาไว้ไหนอ่ะ ทุกคนอยากดูเกมใหม่ไหม
เอ้ยนี่มัน
โอ้ คนพวกคนผม